แล้วก็ขอกราบอรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับแล้วนี่เรากลับมาอีกครั้งอยู่ในเกม Minecraft Let'play กับผมนะฮะ อ่า นี่ก็ถึง episode ที่ ยี่สิบสามเราแต่ part นี้เราจะมาอ่าลองเล่นระบบ redstone กันผมก็ได้ไปทำมาแล้วเนาะ เออผมขี้เกียจมาทำใน Let's Play เนาะอันนี้ผมออกโมเดลนี้ผมคิดตั้งสองชั่วโมงเลย นะสองชั่วโมงพอไหมไม่รู้อ่ะ แค่นี้ฮะนี่ piston ใช้กับ piston สองอันอ่ามีทั้งระบบอ่าฆ่าอัตโนมัติแล้วก็ฆ่าอัตโนมือ อืม อันนี้ก็ดักซอมบี้ไปแล้วสักกี่ตัวไม่รู้เนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นนะครับ อ่าสำหรับใครที่มาดูคลิปใหม่ๆก็รบกวนกด subscribe ด้วยนะฮะ อืม รออีกจิต อ่ารออีก อีกอีกอีกจิตอีกเจ็ดอีกอีกเจ็ด episode นะฮะก็จะแจกแมวแล้ว รออีกหน่อยนะฮะ อ่าแล้วเราจะลองฆ่าอัตโนมือเนาะ ปล่อยมาได้ อ่ามีการแหลกมีแหลกมีค้าง เฮ้ยซอมบี้ไม่ลงมาวะเฮ้ย อ่าเราฆ่า แบบนั้นก็ได้อ๋อเนาะ นี่ ไปเลย ฆ่าแบบอัตโนมือเนาะ นี่ฮะได้เนื้อแล้วเนาะ เอาทำไมไม่อ่า hopper ไม่เออ อ่าทำไม hopper มันไม่ดูด โอ้ ใส่ hopper ไม่ตรงกรอบ อืม อ่าเราไปขอครับ hopper นิดนึงอ่าระบบผิดพลาดทางเทคนิคเนาะเรามาลองเล่นกัน อ๋อเมื่อกี้ขาตำเสาเจ็บมากๆจึ๊บจึ๊บโอ้ ระบบเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว part หน้าผมจะบอกเลยเนาะบอกให้เป็นการเสียไม่การเสีย ไม่ให้รอคอยนะฮะ ลิ้นพันมั่วๆเลย นะเดี๋ยวอ่ะ อ่ะแล้ว part หน้าเราจะทำฟาร์ม sugar cane นะฮะ อืม ผมก็ไปรู้วิธี ครับมาแล้วเนาะผมก็เลยจะทำเนาะ ผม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  ผมผมผมเฮ้ย ผมเพิ่งรู้เนาะ อืม จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็ขอ เข้ามาทางนี้จะไหมว่าเฮ้ย เดี๋ยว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  จึ๊บ จึ๊บแล้วก็ แปลเหล็กโอ้โหครับดูครับ เอ็น พี ซี นี่ เรียนมาคอมกันเยอะมากเลย จึ๊บ hopper ใช้ อันนี้แล้วก็อันนี้มันมาจากไหนมาเนี่ย seed เนี่ย จึ๊บ เรียกอยู่ใช่ไหมเนาะ แล้วก็คอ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 โอ้ยติดองติดอ่าง ไม่บดิโถเอ้ย ไอห่าไอป้า อ่าเดี๋ยวเราจะครับ อ่ากล่อง อ้าว เฮ้ยทางขาดอ่าเดี๋ยวค่อยมาใส่ ทีหลังก็ได้เนาะไม่เป็นไรไม่เสียหาย อ่ามีกล่องครับตรงนี้ด้วยเหรอ โอ้ยไปรู้เลยนะเนี่ย ขอครับกล่องแป๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ Hopper เดี๋ยวขอฝาก นี่ โอ้โห เยอะเยอะเยอะของนี่ที่นี่เยอะเลย อืมเราขอเอากล่องขาไปตรงนี้ด้วยเนาะ เผื่อฉุกเฉินนะ เอาตรงนี้เอาวางไว้มั่วเลย <laughs> อ่ะผมรู้แล้วทำไมมันถึงไม่ อ่า อันนั้นน่ะ ต้องขอไปแก้ก่อน ก่อนที่มันจะพัง ขอแก้ก่อนแล้วเนาะ จึ๊บ ก็รีบทำเกินไป จึ๊บ แล้วก็ บล็อก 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 มีบล็อกไหม มีบล็อกนี้เนาะ โคสโตน ตึ๊บ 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 แบบนี้แล้วก็ แบบนี้นะ อ่ะ เคลียร์พื้นที่ผิดไป อยู่ไหน กล่องสุดท้ายแน่เลย ด้านไง อืม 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 เกือบไปแล้วเนาะนี่ อ่ะ ซอมบี้ถูกฆ่าอัตโนมัตินะ ดีเลย มีทั้งแบบฆ่ามือ แต่ฆ่ามือผมจะไม่ฆ่าตอนนี้ครับ เพราะดาบผมจะพังแล้ว ไม่พัง ผมขี้เกียจใช้ดาบนะฮะ เดี๋ยวผมจะไป ศึกษาวิธีปรุงยาระเบิดเนาะ แล้วก็ เราปล่อยแบบนี้แหละ ให้ตายอัตโนมัติเนาะ เออ เดี๋ยวตอนนี้เราไปครับ ออฟเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะฮะ ไปเอาบล็อกคิวมาไว้ก่อนเนาะ episode หน้าจะไม่ได้ไปการเอานะฮะ อันนี้ผมจะไปเอา สุดๆเลย อ่า แบบครับไว้สัก หกอัน อ่า แล้วเราก็จะเรา part หน้าเราก็จะมาทำ อ่า อะไรเนาะ อ่า ฟาร์ม sugar cane อัตโนมัติเนาะ เฮ้ย เอ็น พี ซี เออ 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 ซอมบี้ ซอมบี้ เฮ้ย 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 บักฮา น้าเขียว น้าเขียวจมูกยาวครับ โอ้ย น้าเขียวจมูกใหญ่อะ น้าเขียวของเรา โอ้ย น้าเขียว โอ้โห เอ็น พี ซี มาอะไรเยอะมากมาย โอ้โห เยอะมาก เดี๋ยวขอไปเอาบล็อก ขอไอ้บล็อกอะไรนะ สลามับไม่กลัว ตัวเล็กๆกระจิตลิด เอ้ย เอ้ย กระจอก นี่ นี่ชุดเกราะกูหัวน้ำเฟย คิดจะมาแหยม อ่ะ part นี้เราไม่ได้ทำอะไรครับ เรามาเล่นอะไรไปมั่วซั่วครับ part นี้ อ่า เป็นขอ ขอหนึ่ง part นะที่ผมไม่ทำอะไร นะ เราแค่ขอมาแค่หาของครับอะไร อันนุ่งนิ่งๆสนุกสนุกนะ ได้เดี๋ยวเขาไปเอาหาทาง นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว เฮ้ยตกนี่ตายเลยนะเฟ้ย อ่ะเดี๋ยวเราจะพาเดี๋ยวผมจะพาไป อ่าดูไบโอมนั้นด้วยนะฮะดูบ้านแม่มดด้วยเนาะ เดี๋ยวอ่ะลืมบอกครับ part นี้เราจะทำอะไรครับ part นี้เรามาดูบ้านแม่มดนะไปดูไว้ก่อนแล้วเราจะไปทำโมเดลเราไปโอ้ไม่โมเดลอะไรก็โมเดลเดี๋ยวเราจะไปทำอยู่ที่ทางบ้านของเราเนาะ อืม โอ้ยสโนตายหมดแล้วเนาะฮะอ้าย นี่ฮะเราเกิดตรงนี้แล้วก็นี่ครับอยู่ในน้ำนี่นะครับผมมาเจอแล้วครั้งหนึ่ง เนาะ มาทางนี้ทางนี้เดินมาตรงนี้ ข้าม หน้าผามาตรงนี้แล้วก็ นะน่ะเห็นไหมฮะ นั่นน่ะเห็นไหม อ่ะ ยังไม่ไปข้ามแม่มดเลย โอ้รู้สึกแหลก ค้างอ๋อเดี๋ยวจะผมว่าจะซูมให้ดูเนาะ นะฮะเห็นไหมฮะนั่นน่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 ะ อ่ะพานี้ก็เล่นอะไรไปมั่วซั่วเนาะ part ที่แปลกพิสดารที่สุดที่ผมทำมา แล้วก็อ๋อ เราเราไปเอาบล็อกนั้นต่อมันมีซองหนังนะฮะผมลืมบอก เป็นอะไรที่ จี จี เลยฮะดู ลืมบอกลืมบอกหลังนี้แล้วก็ทางหลังนู้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผ่านหลังนี้ไปนะฮะอีกหลังหนึ่งฮะดูครับมันเหมือนมันเป็นเพื่อนบ้านกันนะฮะเอ้าเฮ้ย พิสดารสุดๆครับไปเจอกันสองตัวแล้วฮะ เอาแสดงว่าเป็นเพื่อนบ้านจริงๆเหรอ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกชื่อเล่นผมนะฮะผมชื่อ แคปนะครับแคปเจอร์แคปเจอร์อ่าแคปนะฮะ อ่าบอกว่าถามผมก็ได้นะฮะคอมเมนต์มาได้ นี่ฮะโอ้โหครับไปเจอกันสองตัวเลย โอ้เป็นเพื่อนบ้านกันเหรอ ไม่รู้เลยเนาะ และเราขอกินแป๊บ อืมอืม ผมนี่ชอบใบไม้นะสวย เอาแต่ประตูเนเธอร์ครับมันเป็นอะไรไม่รู้โอ้ ตอนนั้นผมว่าจะไปผมน่าจะไปทำบ้านหมีที่ไบอุ่นน้ำแข็งเนาะ เดี๋ยวขอไปเอาเอ้ยเดี๋ยวขอเอาโกส โกสโตนไปด้วยเนาะ ไม่เอาดีกว่านะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวอ่าผมจะทำ อ่าแท่ง อ่า glowstone เหมือน part ที่แล้วนะฮะเหมือน map ที่แล้วนะที่ท่านผู้ชม อ่าหรืออ่า พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆคนท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ได้ มาว่าผมนะครับว่าผมโกงฮะผมยอมรับแล้วครับว่าแบบนั้นผมโกง อ่ะ เดี๋ยวขอเอาแป๊บอ่ะแค่นี้ก็น่าจะพอเนาะ อ่าหรือเอาไปอีก เอาไปสามรอบอีกเนาะ นี่ฮะอยู่ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ เออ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 ตกตกตกละมึง นี่นี่ขูดเราได้ รีวิวด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะ สิบนาทีเนาะ อ๋อสิบนาทีแล้วอ่า สิบนาที part นี้ก็จะจะสิไม่เกินยี่สิบนาทีเนาะเพราะมันเป็นแค่ map เล่นไปเรื่อยเปื่อยอะโอ้ map อะไร part part หรือ episode นะฮะเล่นไปเรื่อยเปื่อยเออ แบบนี้แหละ อ่า พูดมากแต่ map นี้ผมจะพูดมาก เข้ามาทำทำไมวะเฮ้ย ประสาทร้อนแล้วเนาะ อืม ผมจะทำ เอ่อ ผมจะทำอะไรดีครับทำฟาร์ม sugar cane แล้วไม่มีอะไรให้ทำครับ ไม่แน่ผมก็จะไม่ฟาร์มแล้วนะถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผม คอมเมนต์มาได้นะฮะอยากให้ผมสร้างอะไร ผมจะลองดูฮะเออแล้วผมก็จะเอ้ยเอ้ยตกใจหมด อ่าเพราะผมคิดอะไรไม่ออกอีกแล้วฮะต้องขอไปคิดนะ ก็จะจะก็ครับผมฟาร์ม sugar cane แล้วถ้าผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรก็ อ่า ยาวเลยนะฮะกว่าจะลงคลิปมันก็นานนะเพราะผมต้องไปคิดอะไรทำในครีเอทีฟนะทำในครีเอทีฟใน map อื่นนะฮะหรือ seed อื่นเนี่ย โอ้ก็วิ่งไป อาหารชั้นเยี่ยมไป เดี๋ยวขอเอา นี่ดาบลุงของเราเลยเหมือนมีดนะเหมือนมีดน้อยนะ จุบจุบ จุบ จุบจุบไปเลยตายเลยพวกมึง อ่ามีนะมีน้าเขียวอีกแล้วมั้ง ครับ เอ บี ซี เข้ามาในนี้เยอะเนาะ อืมแล้วอืม ตั้งอ่าตั้งแต่ part แล้ว part ที่ผมสร้างบ้านเห็นยัง โอ้ที่ผมอ่าทำ อ่าไอเจ้านั่นน่ะยังมีใครแสดงว่าไม่อยากให้ผมแจก map ของ JackFrontMiner ใช่ไหมครับไม่งั้นผมก็จะไม่แจกนะถ้าใครอยากให้ผมแจกก็คอมเมนต์มาได้ เออ เดี๋ยวขอครับออกเซิร์ฟเวอร์ไปก่อนเนาะ เดี๋ยว redstone redstone ไม่ได้อยู่นี่อีกโอ้โห เออต้องขอกลับไปเอาเนาะ ขับออกเซิร์ฟเวอร์ ไปไปให้ดูอัน เออผมต้องไปปักไฟตรงนั้นด้วย ผมกลัว อ่าเอาไม่เป็นไรฮะ อ้าว บ้านเห็ด เสีย โอ้ ลืมไป ผมไม่ทุบทิ้งแล้ว ไม่รู้ ผมนี่งงเลย จะไปสร้างใหม่ก็ได้ฮะในรอบๆเก่าเอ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 า ไป เดี๋ยวเราคราฟกันตรงนี้อ่าหน้าบ้านตรงนี้เลยเพราะว่านี้เราจะนอนอยู่ตรงนี้ เอาไปวิ่งสู้ฟัดครับไป ไป แต่เรามีเยอะเนาะ ก็ไม่ค่อยเยอะนะเนาะ ขอครับแป๊บ เอาเลสโตนสองอันแล้วก็บล็อกไว้แล้วก็ อ่าเป็นออโซโวเลย เอาสักหกอัน ห้าอัน หกอันพอดีเป๊ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอ่าเดี๋ยวก็ ก่อนรบกวนก่อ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 นจะจบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ